โอเค สวัสดีท่านผู้ชมด้วยอยู่กับผมเซียนศักดิ์ทีเอชซึ่งวันนี้ผมก็มาเล่น World of Tank Blitz ตามเช่นเคยนั่นแหละ แล้วก็ อ่า ผมก็ขายเกตเกตติ๊กเกอร์ออกเพื่อซื้อลายพรางนี่แหละ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็กู้มันกลับมา ไม่ต้องห่วงครับ เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Object สองห้าสอง U Vigilant กัน อยู่ในยูคอนนะครับ อ่า เราต้องเล่นแบบ safe ๆหน่อยเพื่อให้ ไปผมนั้นสามารถยื้อเกมได้จนถึงจบเกม ผมจะกด C ไปคือไปกด D เวรกรรม โอเค เราอยู่ tier แปด tier เจ็ด ซึ่งส่วนใหญ่เป็น tier แปดนะครับ เพราะงั้นเราต้องเล่นอย่างระมัดระวัง ปืนหนักๆอย่าง ไอ เอส ไอ เอส ยู หนึ่งห้าสอง Smasher บี เค หนึ่งหกแปด Scorpion G Jagdtiger แปดจุดแปดเซนติเมตร เพราะงั้นเราต้องระวังหน่อย ใจเย็นซาเวีย Smasher หนึ่งสองเอาระเบิดอัดห้าร้อยหก damage อ้อนึกว่า damage มันจะน้อยกว่านี้อะไรก็เป็นจีดักหลังไม่เป็นไรตอนนี้เรายิงไปสามนัดแล้ว เพราะงั้นยิงไปเรื่อยๆเลย อย่าหยุดยิงนัดที่สี่โอเค ไปต่อที่ วี เค หนึ่งหกแปด ได้กี่วาร์ปเมื่อกี้มันจอมันเอออ่ะช่างมันก็เป็นจีต้องระวังระวังระวัง เจ จี แปดแปดอ้าเวรกรรม มันจะแพ้อีกแล้ว รู้สึกแต่ว่าโลฟจะเป็นผู้เล่นแบบ ยิงให้โดนนะยิงให้โดนนะ นั่นแหละ เหลือโปเกโต้สี่หกกับ วี เค หนึ่งร้อย เครียดเลยว่ะ โอ้ยเล็งอะไรระยะไกลขนาดนั้นเพื่อน โอเคโปเกโต้ที่เราต้องเก็บโปเกโต้นะครับ โอ้ย ลบผู้น่าสงสาร จะแพ้คะแนนแล้วนะครับตอนนี้ไม่เป็นไร ให้ให้ทีสี่เก้าเก็บโปเกโต้ก่อน โปเกโต้มัน เอช พี มันเหลือสามร้อยกว่า ตัว วี เค เอ่อช่างปะไร พอกพอกนี้พอกนี้โอเคเดี๋ยว ใกล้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 ตัดแล้ว ไม่ตายหรอก เกือบ <laughs> lucky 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 player อื้อชนะครับผมโอเค ถึงจะจบแบบที่เราม่องม่องม่องเท่งซีแงแก่ไปฟองแงเซียนแล้วก็ตาม แต่ อย่างนั้นก็ชนะนะ เออ แบกทีมดีว่ะโอเคไม่เป็นไรแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะครับสำหรับวันนี้ก็โอเคแล้ว เกมก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีเลย แต่วันนี้ก็สวัสดีด้วยนะครับ